นะคะ สวยทั้งคู่เลยเนาะ สวยไหมคะ สวยบวกสวยนะคะ ทิ้งช่วงสักครู่หนึ่งเลยนะคะสักครู่หนึ่งเลยนะคะ ฉันชอบด้อม ของทั้งสองท่านมากเลยค่ะ ทั้งสองท่านนะคะคุณอิงฟ้าและคุณนุ่นค่ะจะไปที่ backdrop นะคะเรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ เรียนเชิญไปที่ backdrop ได้เลยค่ะเรียนเชิญท่านผู้บริหารด้วยนะคะ เมื่อกี้ทุกจังหวะไม่ได้เมื่อกี้ทุกจังหวะไม่ได้นะขอเสียงปรบมือ